หลักการที่ 13 เป็นหลักการอยู่ใน พระคัมภีร์ เพื่อให้เหมาะสมกับ พระสติปัญญา อันทรงพระคุณของพระเจ้า ในการเผชิญและการแก้ไขปัญหาของคุณ ครับ คุณจะต้องทูลขอด้วยความเชื่อ ในพระธรรมฮีบรูบทที่ 4 ข้อที่ 16 ฉะนั้นขอให้เราทั้งหลายจงมีใจกล้าเข้ามาถึงพระที่นั่งแห่งพระคุณ เพื่อเราจะได้รับพระเมตตา และจะได้รับพระคุณ ที่จะช่วยเรา และในขณะที่เราจะต้อง นะครับอยู่ในพระธรรม ยาโคบบทที่ 1 ข้อที่ 5 ถึง 8 ถ้าผู้ใดในพวกท่านขาดสติปัญญาก็ให้ผู้นั้นทูลขอจากพระเจ้า ผู้ทรงโปรดประทานให้แก่คนทั้งปวง ด้วยพระกรุณาและไม่ได้ทรงตำหนิ และผู้นั้นก็จะได้รับสิ่งที่ทูลขอ แต่จงให้ผู้นั้นทูลขอด้วยความเชื่อ อย่าสงสัยเลย เพราะว่าผู้ที่สงสัยก็เป็นเหมือนคลื่นในทะเลที่ถูกลมพัดซัดไปมา ผู้นั้นจงอย่าคิดว่าจะได้รับสิ่งใดจากพระเจ้าเลย เขาเป็นคนสองใจไม่มั่นคง ในบรรดาทาง ที่ตนประพฤตินั้น ดำเนินชีวิตตาม พระวจนะคำของพระเจ้า ยากอบบทที่ 1 ข้อที่ 22 ถึง 25 แต่ท่านทั้งหลายจงเป็นคนประพฤติตามพระวจนะนั้นไม่ใช่เพียงเป็นผู้ฟังเท่านั้น ซึ่งเป็นการลวงตนเอง เพราะว่าถ้าผู้ใดฟังพระวจนะและไม่ได้ประพฤติตามนั้น ผู้นั้นก็เป็นเหมือนคนที่ดูหน้าของตนเองในกระจกเงา เพราะว่าเมื่อดูตนเองแล้วก็ไป และก็ลืมในทันทีว่าตนเองเป็นอย่างไร แต่ผู้ที่พิจารณาดูใน วิสุทธิ บัญญัติ ซึ่งเป็นพระราชบัญญัติแห่งเสรีภาพ และตั้งอยู่ใน พระบัญญัตินั้น มิได้เป็นผู้ฟังแล้วก็หลงลืม แต่เป็นผู้ประพฤติตาม ผู้นั้นก็จะได้รับความสุขเพราะการประพฤติปฏิบัติของตน และพึ่งพาในฤทธิ์อำนาจของพระองค์ พึ่งพาในฤทธิ์อำนาจของพระองค์ 2 โครินธ์บทที่ 3 ข้อ 4 ถึง 5 เรามีความไว้วางใจในพระเจ้าพระคริสต์อย่างนั้น มิใช่เราคิดถือว่าสิ่งหนึ่งสิ่งใดเกิดจากความสามารถของเราเอง แต่ว่าความสามารถของเรามาจากพระเจ้า ฟิลิปปีบทที่ 4 ข้อที่ 13 ข้าพเจ้าผจญทุกสิ่งได้ โดยพระองค์ผู้ทรงเสริมกำลังข้าพเจ้า ข้าพเจ้าผจญทุกสิ่งได้ โดยพระองค์ผู้ทรงเสริมกำลังข้าพเจ้า หลักการที่ 14 ในพระคัมภีร์นั้น คุณต้องเชื่อฟังพระวจนะคำของพระเจ้าอย่างเสมอต้นเสมอปลาย อยู่บนพื้นฐานของ1ยอห์นบทที่ 2 ข้อ 3 ถึง 6 เรามั่นใจได้ว่าเราคุ้นเคยกับพระองค์โดยข้อนี้ คือถ้าเราประพฤติตามบัญญัติของพระองค์ ผู้ใดที่กล่าวว่าข้าพเจ้าคุ้นกับพระองค์ แต่ไม่ได้ประพฤติตามพระบัญญัติของพระองค์ผู้นั้นเป็นคนมุสาและความจริงไม่ได้อยู่ในคนนั้นเลย แต่ผู้ใดที่ประพฤติตามพระวจนะของพระองค์ ความรักของพระเจ้าก็ถึงความบริบูรณ์ในคนนั้นแล้วอย่างแน่แท้ ด้วยอาการอย่างนี้แหละเราทั้งหลายจึงรู้ว่าเราอยู่ในพระองค์ ผู้ใดกล่าวว่าตนอยู่ในพระองค์ ผู้นั้นก็ควรดำเนินตามทางที่พระองค์ได้ทรงดำเนินนั้นครับ และเพื่อจะจำเริญขึ้นในศีลธรรมอันดีงามของพระเจ้า เพื่อจะจำเริญขึ้นในศีลธรรมอันดีงามของพระเจ้า 1 ทิโมธีบทที่ 4 ข้อ 7 ถึง 8 ครับ อย่าใส่ใจกับเทพนิยายอันหาสาระมิได้ แต่จงฝึกตนในทางธรรม เพราะถ้าการฝึกทางกายนั้นเป็นประโยชน์อยู่บ้าง ทางของพระเจ้าก็มีประโยชน์ในทุกทาง เพราะทรงไว้ซึ่งประโยชน์สำหรับชีวิตปัจจุบันครับ สำหรับชีวิตปัจจุบันและชีวิตในอนาคตด้วย 2 เปโตรบทที่ 1 ข้อ 3 ถึง 11 สาธุการแด่พระเจ้าพระบิดาแห่งพระเยซูคริสต์เจ้าของเราผู้ได้ทรงพระกรุณาแก่เรา ทรงโปรดให้เราบังเกิดใหม่เข้าสู่ความหวัง อันมีชีวิตอยู่ โดยการคืนพระชนของพระเยซูคริสต์ และ เพื่อให้ได้รับมรดกซึ่งไม่รู้ เน่าเปื่อยปราศจากมลทิน และไม่ร่วงโรย ซึ่งได้เตรียมไว้ในสวรรค์เพื่อท่านทั้งหลาย ซึ่งเป็นผู้ที่ ฤทธิเดชของพระเจ้าได้ทรงคุ้มครองไว้ด้วยความเชื่อ ให้ถึงความรอดซึ่งพร้อมแล้วที่จะปรากฏในวาระสุดท้าย ในความรอดนั้นท่านทั้งหลาย ชื่นชมยินดีถึงแม้ว่าเดี๋ยวนี้จำเป็นที่ท่านจะต้องทนทุกข์ทรมานชั่วขณะหนึ่ง ในการทดลองต่างๆเพื่อการ ลองดูความเชื่อของท่าน อันประเสริฐยิ่งกว่าทองคำ ซึ่งแม้เสียไปได้ก็ยังอยู่ ซึ่งแม้เสียไปได้ก็ยังถูกลองด้วยไฟ จะได้เป็นเหตุให้เกิดความสรรเสริญเกิดศักดิ์ศรีและเกียรติ ในเวลาที่พระเยซูคริสต์จะเสด็จมาปรากฏ พระองค์ผู้ซึ่งท่านทั้งหลายยังไม่เห็น แต่ท่านยังรักพระองค์ อยู่แม้ขณะนี้ท่านไม่เห็นพระองค์ แต่ท่านยังเชื่อและชื่นชม ด้วยความปิติยินดีเป็นล้นพ้นเหลือที่จะกล่าวได้ แล้ววิญญาณของท่านทั้งหลายจะได้รับความรอดเป็นผลแห่งความเชื่อ แล้ววิญญาณจิตของท่านทั้งหลายจึงได้รับความรอดเป็นผลแห่งความเชื่อ บรรดาผู้เผยพระวจนะผู้ได้พยากรณ์ถึงพระคุณซึ่งบังเกิดแก่ท่านทั้งหลาย ก็ได้สืบค้นและสอบถามเกี่ยวกับเรื่องความรอดนี้ เขาได้สืบค้นหาบุคคลและเวลาซึ่งพระวิญญาณ ของพระคริสต์ผู้ทรงสถิตอยู่ในตัวเขา ได้ทรงบอกไว้ เพื่อเขา ได้ทำนายถึงความทุกข์ทรมานของพระองค์ และถึงพระสิริที่จะมาถึงภายหลัง และเพื่อที่จะตระหนักถึงสันติสุข ที่แท้จริง เพื่อที่จะ ตระหนักถึงสันติสุขที่แท้จริงนะครับในสดุดีบทที่ 119 ข้อที่ 165 นะครับ 165 119 ข้อที่ 165 บุคคลเหล่านั้นที่รักพระธรรมของพระองค์มีสันติภาพใหญ่ยิ่ง ไม่มีสิ่งใดกระทำให้เขาสะดุดได้ บุคคลเหล่านั้นที่รักพระธรรมของพระองค์มีสันติภาพใหญ่ยิ่ง ไม่มีสิ่งใดกระทำให้เขาสะดุดได้ครับ และในยอห์นบทที่ 16 ข้อที่ 33 เราได้บอกความจริงแก่ท่านเพื่อท่านจะมีสันติสุขในเรา ในโลกนี้ท่านจะประสบความทุกข์ยาก แต่จงชื่นใจเถิด เพราะว่าเราได้ชนะโลกแล้วครับ และคุณจะมีความชื่นชมยินดีที่แท้จริงครับ มีความชื่นชมยินดีที่แท้จริง ในยอห์นบทที่ 15 ข้อที่ 10 ถึง 11 ครับ ถ้าท่านทั้งหลายประพฤติตามบัญญัติของเรา ท่านก็ตั้งมั่นอยู่ในความรักของเรา เหมือนดังที่เราประพฤติตามพระบัญญัติของพระบิดาและยึดมั่นอยู่ในความรักของพระองค์ นี่คือสิ่งที่เราบอกแก่ท่านทั้งหลายแล้ว เพื่อให้มีความยินดีในเราดำรงอยู่ในท่าน นี่คือสิ่งที่เราได้บอกแก่ท่านแล้วเพื่อให้ความยินดีของเราดำรงอยู่ในท่าน ขอพระเจ้าทรงอวยพระพรครับ